สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ได้กินมะกรูดชุ่มคอไปนะครับของคุณยายนำ้อุ่น คุณยายนำ้อุ่นใจดีใจดีนะครับส่งมาของมาให้ชิมเลยนะครับจริงๆแล้วเป็นของที่พวกเราทั้งสองคนอยากจะสั่งอยู่แล้วนะครับผมนี่มีเห็ดฟูผัดพริกขิงแล้วก็มะขามกระดานแช่อิ่มนะครับซึ่งต้องบอกว่าหาทานยากมากเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยววันนี้ฮิมจะชิมเลยแล้วกันนะครับเอาแบบไม่อวยนะฮะต้องบอกว่าเอาแบบความรู้สึกแรกที่ฝรั่งเขาจะเรียกว่า first impression เลยทีเดียวนะครับถ้าอย่างนั้นฮิมขอชิมนี้ก่อนแล้วกันนะครับเห็ดฟูผัดพริกขิง เอาละ ตัด ปึ๊บนะฮะ ท่าทางจะกินกับข้าวต้มอร่อยโอ้โหกรอบๆครับ
กลิ่นหอมมาถึงนี่เลย
อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่มัน ไม่มีความมันเลยนะแล้วก็รสชาติของ พริกขิงเนี่ยถึงมากเลยอ่ะนะครับเห็ดฟูผัดพริกขิงนะครับนี่ฮะ เฮ้ยอร่อยอร่อยเลยอร่อยเลย ต่อไป นี่ต่อเลย ยังไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ ที่ฮิมตัดอย่างนี้เพราะว่าบ้านเรามีเครื่องแล้วนะ ปึ๊บโอเค มะขามกระดานแช่อิ่มนะครับ อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะพอเห็นแบบออกจากกล่องแล้วชอบเลยอ่ะ
มีเม็ดไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มีเม็ด ความรู้สึกแรกคือไม่มีเม็ด
ทำไม ทำไมหยิบชิ้นใหญ่อะคะ
เอาชิมทั้งทีฮะเอาให้ได้รสชาติ อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยฮะ มะขามไม่เหนียวนุ่ม แต่ยังมีความกรอบอยู่ ผ่านเลยครับ อยากลองชิมชิมได้เลย อร่อยมากเลยอ่ะโหไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีเลยอ่ะตอนนี้อร่อยจริงๆสั่งเลยนะคุณยายนำ้อุ่นนะฮะได้ทั้งสองอย่างเลย จัดไป
ขอบคุณนะคะคุณยาย
ขอบคุณครับคุณยาย